ปิยเวชวิตามินซีเลมอน เปรี้ยวซ่า สดชื่น ได้ประโยชน์เต็มๆ ดื่มทุกวันมั่นใจ พร้อมออกรถใหม่ที่งานมอเตอร์โชว์ด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท และอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดินไปเดินมามาเจอรถคันนี้ครับ นี่คือรถกระบะไฟฟ้า JAC by Thai EV นำเข้าโดยบริษัทไทย EV นะ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในธุรกิจขนส่ง เขานำเข้าเจ้ากระบะไฟฟ้า JAC คันนี้มา ถ้าท่านผู้ชมสั่งในวันนี้นะครับ รอ 120 วันได้รถ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดรอบๆคันนะครับ ว่าเจ้ากระบะไฟฟ้านี่มีอะไรบ้าง โตโยต้าประกาศว่าจะเปิดตัวกระบะไฟฟ้า REVO BEV ปลายปีนี้ อีซูซุเมื่อวานท่านประธานบอกว่ากำลังศึกษา D-Max EV ผลิตในประเทศไทยและส่งออกยุโรปภายใน 3 ปี 5 ปี ประธานมิตซูบิชิมอเตอร์จากประเทศญี่ปุ่น มาประเทศไทยมาประกาศบอกว่าภายใน 5 ปีมิตซูบิชิไตรตันจะมีรถไฟฟ้าออกมาเช่นเดียวกัน แต่วันนี้ค่ายญี่ปุ่นยังรออยู่แต่จีนไปไกลแล้ว นี่คือ JAC รถกระบะจากจีนอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งยี่ห้อที่เข้ามาในบ้านเรานะครับ มาดูหน้าตา กระจังหน้าใหญ่นะ โครเมียมสีเงา แบรนด์ชัดเจน ฉันคือ JAC นะจ๊ะ และนี่คือชื่อรุ่นเขาคือ T8 EV พละกำลังไม่น้อยนะครับ 140 แรงม้า 300 นิวตันเมตร ในส่วนของแรงบิดแบตเตอรี่ 65.4 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งไกล 330 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง รวมบรรทุกด้วยนะ รวมบรรทุก 1 ตันวิ่งได้ แต่นี้เดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันว่าจะเป็นอย่างไรว่าเป็นไปได้ตามนั้นหรือเปล่า แต่นี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอแฟนๆว่าเขามาแล้ว JAC Lighting นะ เทคโนโลยีผมว่ายังกลางๆ ไม่ได้โดดเด่นมากมาย ไม่ต้องไปคาดหวังกันในเรื่องของระบบความปลอดภัยไฮเทคไม่ได้มี เพราะเจ้ารถคันนี้เน้นการใช้งานเป็นหลักเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ ยังไม่มี 4 ล้อมาให้นะครับ มาดูดีกว่าเป็นกระบะยกสูงนะ 4 ประตูด้านข้าง มาแบบเดิมๆนะ ไม่ได้มีอะไรหรูหราหวือหวานะครับ ซุ้มนี่คิ้วหนาตักเลย ล้อและยางเป็น high terrain 265 60 R18 เป็นขอบ 18 หน้าดิสหลังดรัม ลายก็พอได้อยู่พอได้อยู่นะครับนี่ดูกระจกมองข้างไฟเลี้ยวเจ้าพระคุณลุนช่อง นี่ไฟเลี้ยวแบบนี้โอ้โหดูสว่างวาบ เดี๋ยวลองเปิดกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เตือนมุมอับสายตา blind spot ไม่มีให้คุณอยู่แล้วนะครับ แต่ดีไซน์มาดูใช้ได้นะชายบันไดมาเหนียวแค่ไหน เดี๋ยวลองดู ช่วงล่างออกนุ่มๆหน่อยนะน้ำหนักตัวรถ 2,200 กิโลหรือ 2.2 ตันแน่นอนน้ำหนักส่วนใหญ่มาจากแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่ไม่ต่ำกว่า 600 กิโลแน่นอนนะครับทำให้เขาเซ็ตช่วงล่างออกมาเนี่ยโห ต้องรองรับดีๆอ่ะนะครับตัวนี้ยังบอกไม่ได้ว่าดีไม่ดีนะต้องลองขับก่อน4ประตูนะจ๊ะ มาดูนี่เขามาแต่งนี่ตัวนี้มี roll bar มี sport bar มานะครับล้อหน้าล้อหลังเท่ากันนะเป็น high terrain นะครับโหแต่เขามี นะเขามีตัวล็อกตัวอะไรเยอะว่ะ โอเคกระบะจีนไม่ได้เน้นหรูหราอยู่แล้วครับใช้งานอยู่แล้วแต่นี่โอ้โหแรงบันดาลใจหลายค่ายเลยเว้ย นี่เป็นหลอดอยู่เลยนะ เทคโนโลยีไม่ได้ทันสมัยมากมายนะเป็นไฟ LED มา JAC แบรนด์ของเขานะครับ T8 รุ่นมีกล้องหลังให้นะแต่มีกล้องหลังให้มีไฟตัวนี้เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับนี่เป็นไฟทับทิมนี่มีเซ็นเซอร์ท้ายให้แปลว่ามีเซ็นเซอร์กะระยะเวลาถอยหลังให้คุณมีกล้องหลังให้ก็พอได้พอได้ แต่นี่ไม่มีที่หน่วงนะครับอันนี้ก็คือหนักๆลงมาเลย นะและนี่ งานยังไม่ได้เนียบมากมายนะครับแต่นี่เป็น liner ที่นี่พ่นเคลือบเข้าไปเลยนะนี่พ่นเลยนะนี่ไม่ได้เป็นแผ่นนะนี่พ่นเข้า body เลยนะครับนี่ น่าจะขับดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องไปลองกันนะครับไปดูวัสดุอุปกรณ์ภายในดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรแต่นี้หนักใช้ได้เพราะแต่มันตึงตังตึงตังดีว่ะดูมันทนไปดูข้างในดีกว่า นี่ครับเบาะ เป็นเบาะ PVC นะครับเป็น PVC สังเคราะห์เฮ้ยแต่ผ้ารองดีเว้ย ตัวผ้ารองนุ่มดีมากนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไป ไม่มี มือโหนจับอันนี้ไม่ชอบนะครับแต่เขามีจับตรงนี้นะมีจับตรงนี้แต่ไม่มีโหนตรงนี้นะครับ มา ขึ้นมา กระจกไฟฟ้า4 บานด้วยนะ นั่งก็พอได้แต่ไม่มีที่เท้าแขนนะครับนี่ช่องนี้ มีช่องเก็บของนี้นะครับ เอ้ยได้อยู่เว้ยเฮ้ยก็นั่งพอได้นะครับก็ความเรียกว่าอะไรความชันของเบาะก็ดูตึงๆอยู่แต่พอมานั่งจริงๆแล้วรับได้ครับท่านผู้ชมรับได้รับได้ไปดูด้านหน้าดีกว่า ไม่ได้หรูหราแต่น่าจะมีฟังก์ชันอะไรให้เราดูครับผม นี่ครับในตำแหน่งของผู้ขับกุญแจยังเป็นกุญแจแบบ ไขอยู่นะจ๊ะโอ้โหก็คุณภาพก็กลางๆนะไม่ได้หรูหรามากมายนี่กุญแจแบบไข ไว้ให้นะ เดี๋ยวก็เสียไปบิดปะปั๊บนี่ขึ้นหน้าจอเบาะนะครับ manual นะ manual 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 อ่ะ ขึ้นมา โอเค เบาะมันแข็งๆหน่อย แต่ก็ เน้นใช้งานโอเคเลยนะ ตำแหน่งพวงมาลัยดีนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้าน ด้านขวานะครับเป็นในเรื่องของการควบคุมเครื่องเสียงอย่างเดียวนะกับโทรศัพท์ไม่มีอย่างอื่นนะผมบอกแล้วไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่ได้มีระบบความปลอดภัยไฮเทคอะไรนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้หน้าจอแบบสัมผัสหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับแต่ไม่ได้เป็นแบบสัมผัสนะเป็นเมนูขึ้นมา นี่นะแอร์เป็นแอร์แบบธรรมดาอนาล็อกนะครับ ปรับระดับปรับอุณหภูมิอยู่นี่นะครับนี่คือปรับแรงพัดลมนะครับ หน้าจอนี่พอได้อยู่นะความเร็วสูงสุดน่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 150 160อยู่แถวๆนี้วัสดุอุปกรณ์กลางๆนะพลาสติกกลางๆไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้แย่ นะครับมีเก๊ะมามีพยายามจะตัดลวดลายให้มันเป็นสีเงินเกียร์นะครับเกียร์ไม่รู้เขาอ๋อนี่ R นี่ R เดี๋ยวมีกล้องหลังอย่างเดียวนะ N D แล้วเข้า P ไงวะอ้าวสวยแล้วกูเดี๋ยวดับเครื่องดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะเข้า P ตรงไหนมีที่วางแก้วน้ำส่งแก้วนะครับนี่ที่วางใส่ของเล็กน้อยนะครับ USB A 1 ช่อง Power Outlet 1 ช่องนะแล้วก็อันนี้ต้องเปิดได้เปิดได้ โหแต่พวกนี้มันคมว่ะ โหเกี่ยวแขนเลย นะครับโอ้โหนี่คมมากแต่ไม่รายงานพวกนี้เดี๋ยวไปเก็บเอาหน่อยก็ได้ นะครับก็ ไม่ได้หรูหรานะครับเน้นใช้งานนี่ก็ดูแบนๆหน่อยนะดูไม่ได้หนานะครับแต่ก็ไม่ได้บางกองแกงนะดีกว่ารถบ้านเราหลายรุ่นเลยอะนะนี่ไฟมีมาให้นะครับแต่เป็นไฟแบบหลอดนะครับไฟแบบหลอดนะนี่ก็เปิดได้ นี่นะแยกได้เปิดคู่ได้นะครับนี่ครับทุกท่านครับนี่คือหนึ่งในรถกระบะไฟฟ้าจากจีนที่นำเข้ามาโดยบริษัทไทย EV นะ กระบะไฟฟ้าเริ่มเข้ามาแล้วนะครับจีนเข้ามาแล้วเอามาลองได้เดือนพฤษภาคมเราจะไปลองขับเจ้าคันนี้กันนะครับว่าฟีลลิ่งเป็นอย่างไรพอบรรทุกแล้วเนี่ยวิ่งได้ไกลแค่ไหนแต่เท่าที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าพอมีน้ำหนักโหลดบรรทุก1ตันแล้วเนี่ยจาก330กิโลเหลือจากระยะทาง330กิโลเนี่ยเหลืออยู่ที่280กิโลเมื่อมีน้ำหนักบรรทุก1ตัน เอาถ้าเกิน200โลก็ถือว่าโอเคแล้วรวมน้ำหนักบรรทุกใช้ได้ราคาค่าตัวไม่เกิน 1,300,000 บาทสำหรับรถคันนี้รอ4เดือนสั่งวันไหนอีก4เดือนรอรับได้ครับ120วัน และนี่คือ JAC รถกระบะไฟฟ้าที่นำเข้าโดยบริษัทไทย EV ครับผมมาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครับ